Welcome to Drive Whip วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะสายลุยที่กำลังเป็นกระแสแรงอย่างต่อเนื่อง Mitsubishi Triton รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนน รุ่นนี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านดีไซน์ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบาย ภายนอกของ Triton ใหม่มาในสไตล์ที่ดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวตั้งชัดเจน เสริมด้วยโครงสร้างแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เส้นสายบนฝากระโปรงดูมีมิติและช่วยเพิ่มความรู้สึกแข็งแรง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบตัว L ทำให้รถดูเด่นชัดในทุกมุมมองกันชนหน้าและหลังถูกปรับให้มีมุมเผื่อการลุยทางวิบากมากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ช่วยป้องกันเครื่องยนต์เมื่อขับบนเส้นทางขรุขระ ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้รับกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่มีให้เลือกหลายขนาด เส้นคิ้วขอบล้อถูกทำให้หนาขึ้นเพื่อเสริมบุคลิกบึกบึน บันไดข้างดีไซน์แบบแข็งแรงใช้งานได้จริงช่วยให้ขึ้นลงได้สะดวกแม้ตัวรถจะสูงขึ้นเล็กน้อย ฝากระบะท้ายปรับวัสดุให้ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วน พร้อมระบบเปิดปิดแบบผ่อนแรงเพื่อลดน้ำหนักเวลากลงหรือปิด มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Triton ใหม่ใช้แนวคิด Horizontal Axis ในการออกแบบแผงคอนโซลทำให้มองดูเป็นระเบียบและโปร่งโล่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับกระชับมือ จอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto แบบเสียบสายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและลำโพงรอบคันช่วยสร้างบรรยากาศเพลิดเพลินขณะขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีและใช้วัสดุคุณภาพสูงเพื่อความทนทาน เบาะหลังมีพื้นที่นั่งกว้างขวางและพนักพิงปรับองศาได้เล็กน้อยเพื่อความสบาย เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดอย่างเต็มที่ มีระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานร่วมกับ Traffic Jam Assist ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับทางไกลหรือในสภาพจราจรติดขัด ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบช่วยควบคุมรถขณะลงทางชัน และระบบป้องกันการลื่นไถลที่ทำงานแม้บนพื้นผิวลื่นหรือดินโคลน ในส่วนของขุมพลัง Triton ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร บีเทอร์โบให้แรงบิดสูงและกำลังขับเคลื่อนที่เพียงพอสำหรับทั้งการใช้งานบรรทุกและการขับลุยในเส้นทางทุรกันดาร ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติแบบ หก จังหวะ การตอบสนองคันเร่งถูกปรับให้แม่นยำและนุ่มนวลมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่เป็นจุดขายสำคัญของ Mitsubishi ยังคงมีอยู่ และได้รับการปรับปรุงให้สามารถเปลี่ยนโหมดได้เร็วขึ้น ระหว่างขับบนทางเรียบและทางลุย ระบบช่วงล่างถูกออกแบบใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น โดยไม่เสียความมั่นคงในการขับที่ความเร็วสูง Triton รุ่นปีนี้ยังมาพร้อมตัวเลือกหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่ Single Cab สำหรับงานบรรทุกหนัก Mega Cab สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่เก็บของในห้องโดยสารเพิ่มขึ้น และ Double Cab สำหรับครอบครัวหรือการใช้งานหลากหลาย พร้อมชุดแต่ง Athlete ที่เน้นความดุดันด้วยโทนสีดำด้านและอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ความน่าสนใจอีกอย่างคือระบบปรับอากาศ Dual Zone พร้อมเทคโนโลยีกรองอากาศ Nano X ที่ช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และทำให้อากาศภายในรถสะอาดสดชื่น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลในทุกสภาพอากาศ โดยรวม Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ความทันสมัยและความสะดวกสบายในรถกระบะคันเดียว เหมาะทั้งกับคนที่ต้องการรถใช้งานสมบุกสมบันในงานหนัก และคนที่ชอบออกเดินทางผจญภัยในวันหยุด การออกแบบภายนอกดูทรงพลังภายในสบายตาและใช้งานง่ายขับสนุกและมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในตลาดรถกระบะบ้านเราในปีนี้ และใครที่มองหารถที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน Triton ใหม่คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณอยากได้ผมสามารถขยายสคริปต์นี้ให้เต็มความยาวประมาณ สามพันห้าร้อย คำได้เลย จะลงลึกทั้งสเปคเวอร์ชันย่อยและรีวิวการขับจริงแบบละเอียด